สวัสดีครับ วันนี้ชีวิตคนบ้านนอกนะครับ จะมาแนะนำสูตร เราจะส้าผักกาดน้อยนะครับ ใส่ ใบ ผักปุ่ย่านะครับ นะครับ ผักกาดน้อย นี่ก็เป็นผักปุ่ย่า นะครับ เอ๊ะแต่อื่นเป็นห้องอย่างหมูนอบอกเลยนะครับผักปุ่ย่า แถวเชียงรายเป็นห้องผักปุ่ย่า นะครับเป็นน้ำๆ เราจะเอาซ่าด้วยผักกาดน้อยนะครับ ครับก่อนอื่นนะครับเราก็เตรียมนะครับ เนื้อปลานะครับปลาต้มเราจะเอาไปต้มนะครับ มีตะไคร้ รากผักชีกะปินะครับ ต้มด้วยกันเนาะครับผม วันนี้เอาสูตรง่ายๆนะครับ น้ำพริกก็มีนะครับพริกไปเผาไฟนะครับ
กระเทียม
กับกระเทียมแบบนี้นะครับน้ำพริก ทำ ส้าผักกาดน้อยใส่ผักปุ่ย่า ธรรมดาเนี่ยผมจะมีใส่บะกอกเนาะแต่อันนี้เขาจะใส่มะนาวนะครับใส่มะนาวเห็นหน่อย สูตรของยายนะครับ ครับตอนนี้เขาตั้งหม้อเดี๋ยวเขาจะเอาปลาเข้าไปต้มนะครับนี่นะครับชุดต้ม นี่ปลานะครับ กะปิ รากผักชี แล้วก็ ตะไคร้อย่างนี้นะครับ ครับผักปุ่ย่าเขาก็เด็ดเอาใบนะครับ เอายอดอ่อนนะครับ
ยอดอ่อนเลย
มันเป็นหนามนะครับ เราเอาใบแบบนี้ ก็เด็ดเอายอดอ่อนนะครับ เราจะไปซอยรวมกับผักกาดนะครับผักกาดน้อยนะครับ นะครับ ครับเวลาจะเอาปลาลงไปต้มนะครับต้องตั้งน้ำเดือดๆนะครับ
มาออกเลย
จะเอาใส่
เออออกละ
ครับ ปลานะครับ ตะไคร้ ปิ รากผักชีนะครับ แบบนี้นะครับ ต้มให้จนสุกนะครับ นี่นะครับ ใบผักปุ่ย่ากับซอยนะครับหั่นแบบนี้นะครับผักกาดกับทำแบบนี้นะครับ ในห้องยะแบบดิบนะครับผักกาดดิบ ครับ ผักกาดน้อยนะครับผม ครับผม ลักษณะนี้นะครับ ครับ โอ้วันนี้มันสุกเร็วหน่อยนะครับสุกแล้วนะครับวันนี้เราตักเอาเนื้อมันออกมานะครับ อาจจะส้าผักกาดน้อยนะครับใส่ ผักปุ่ย่านะครับผักปุ่ย่าธรรมดาเนี่ยเอาไปกินกับแกงนอกกับล้ำนะครับ <laughs> นอใส่น้ำปูนี่นะล้ำล้ำ ครับนี่นะครับเราจะเลาะเนื้อมาโขลกครับ ครับเราจะทำน้ำพริก เดี๋ยวเราต้องเลาะเอาเนื้อปลาก่อนนะครับ ระวังก้างนะครับ น้ำพริกเขานะครับ พริกหนุ่มนะครับเอาไปผิงไฟนะครับจีนะครับ กระเทียมนะครับแล้วก็มะนาวเราต้องใส่นะครับ นะครับเอาหั่นลักษณะนี้ เราจะทำยำ ก็อย่างก็เป็นห้องเหรอ ซ่า
ใช่
ซ่าผักกาดน้อย นี่ครับปลาก็ต้อง ดูก้างนะครับระวังก้าง <laughs> ครับพริก ใส่ก่อนนะครับทำน้ำพริก ซ่าผักกาดน้อย ใส่ผักปุ่ย่า ผักอื่นเป็นห้องอย่างหมูนะครับเนอบอกตัวเนอ <laughs> ผักปุ่ย่า ครับ โขลกน้ำพริกนะครับ เราต้องเอาปลาไปโขลกด้วยเนาะ ปลาไปโขลกด้วยนะครับ ครับแล้วเอาเนื้อปลานะครับลงไปโขลกด้วย ใช้ปลานิลนะครับ <laughs> ก้างมันก็บอกเยอะหน่อย <laughs> ใจปลาอื่น ก้างมันเยอะนะครับ ข้านไส้
หลังอยู่นะ
ระวังนะครับก้างเยอะ เวลาทำ
เนี่ยปลานิลกับปลาหลิมมันเนอะมันขาว
นี่ก็ปลาลิมนะ นี่ก็ปลาช่อนเนาะที่มันขาว สูตรซ่า ผักกาดน้อยนะครับใส่ผักปุ่ย่า อ้าวโขลกได้ตีแล้วนะครับ ครับโขลกเสร็จแล้วนะครับ เราจะเอาลงถ้วยก่อนนะครับ นี่นะครับ อ้าว นะครับ ผักกาดน้อยกับผักปุ่ย่า ซอยลักษณะนี้นะครับ น้ำต้มนะครับก็มีกะปินะครับเดี๋ยวต้มตัวนะครับ ตะไคร้ รากผักชีเพิ่มความหอม มันจะปรุงรสนะครับด้วยผงชูรสนิดหน่อย ซอง5 บาทกินได้2 ขาบอะกะ <laughs> คนมาเกามันชอบกิน <laughs> น้ำมันแห้งไปหน่อยกะนี่เติมเห็นน้อย ครับ น้ำมันข้นนอนข้นกะปิเนาะ นะครับเราจะเอาไป รวนกับนี่เลยนะครับ ตัวนี้จะใส่มะนาวนะครับธรรมดามันจะใส่บะกอกนะครับ แต่ช่วงนี้บะกอกมันออกเกลือ ครับนี่ก็บีบมะนาวนะครับลงไป อาหารพื้นบ้านนะครับสารพัดสารเพนะครับ คนบกรนะครับปัญญากินกันมาเนาะ <laughs> นะครับคนให้เข้ากัน ส้าผักกาดน้อย คนตั้งเหนือเฮานะครับชอบกินกันเนาะแบบนี้อาหาร ชีวิตคนบ้านนอก <coughs> วันเสาร์อาทิตย์ก็พยายามจะมาบ้านตาบ้านยายนะครับ เพื่อมาเก็บ คลิปไว้นักๆนะครับ เพราะว่า อยู่ที่ บ้านไม่ค่อยมีเวลานะครับ ต้องมาที่ อำเภอแม่จันนะครับถึงจะได้คลิปเยอะ <laughs> ครับเอาตัวนี้ก็เอาต้นหอมผักชีใส่นะครับ ก็เรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวเราจะไปชิมดูนะครับ <laughs> ส้าผักกาดน้อย ใส่ผักใส่ใบปุ่ย่า
ไม่กินนะ
แต่จิ้มกันมั้งตาบอกเอายาย <laughs> จิ้มมือพอมังกล่าวอ่ะ <laughs> นะครับโอเคยายบอกโอเคนะครับ <laughs> บอกโอเคโอเคตัวก้นมาอยู่อีก ครับนี่นะครับหน้าตาของ ส้าผักกาดน้อย น่ากินเหมือนกันเนาะคนแต่ก่อนเดี๋ยวพระจังกึดเต้นนะครับ อันนี้ดัดแปลงนี่นะครับเขาจะเอามากับ ผักปูย่าครับ เอามาตาเลยเหมาะตาเหมาะ <laughs> ตาจะจิ้มพอให้เหมาะครับ
กินเข้าไป เดี๋ยวครับเอาพักยาสัก ยอดก่อนแล้วกัน แล้วก็
รสชาติจะออกเปรี้ยวๆหน่อยนะครับผักปูย่านี่นะ
มันจะมี
ต้องเลือกเอาหยอดมันอ่อนๆนะครับมันเป็นน้ำนะครับ
ตอนนี้มันอ่อนวะนะ
ครับเพิ่งไปเพิ่งบดเนาะกินก็มันแกงนอซะไหมผักปูย่านี่นะ
ไม่เก่งเจอกันหนอดิบอ่ะ
ยังนอเผามันไม่เคยเด้อ
หนอดิบหนอดิบเนี่ยแกง
เนาะ ว่าฮะ
<laughs> ตาบอกกึดยอด
คนนั้นสอบพักปุยาก็กินกับมัน เนาะ
อ๋อครับ มันก็มีออกรสชาติ
มันเอา
ส้มๆมันหอมหน่อยนะครับหอมอยู่มันหนามมันเยอะนะครับนี่นะครับผักปูย่า
หอมหอม
คนทางเหนือเขาเนี่ยชอบกินนะครับแกงไส้นอ
เขาบอกนี่ ในป่าในดอย
มันออกแถวปลาตามดอยนะครับนี่นะพันนี่นะ เหมาะแต่ น้ำเนาะ ตาบกอร่อย ชอบขนาด <laughs> เนาะ ครับเดี๋ยวจะจิ้มพอเนอร์ ตาประกาศ กัดจะมีกินน้อยๆแบบนั้นนะครับมันเป็นเขียวเนาะ นั่นนะครับ ยอดผักปูยา ลงตัวดีขนาด เนาะแต่เนาะ ครับวันนี้ชีวิตคนบ้านนอก ก็ได้เอาสูตร ส้าผักกาดมาฝาก ของกินบ้านเฮาคนเหนือนะครับ เป็นจางซอกกันแท้เนาะ <laughs> คนเดียวเนี่ยอาจจะบ่รู้จักแต่คนเมื่อก่อนนั่น เพิ่นเก่งนะครับ ภูมิปัญญาเจ้าบ้าน สามารถดัดแปลงเอามาทำกับข้าวได้หลายแบบ <laughs> ครับผม เป็นไงบ้างครับชอบบ่ครับ ชอบผมกดไลค์นะครับ เอาตาตัวเอาหน่อยใช่ครับกดแชร์นะครับแล้วอย่าลืมกด Subscribe หรือกดติดตามให้กับชีวิตคนบ้านนอกด้วยนะครับขอบคุณครับ <laughs>